เตรียมพบกับงานเทศกาลผัดหมี่เมืองนัง ครั้งที่ 9 งานประเพณีอันโด่งดังของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเคย 22 ชุมชนจากทั่วอำเภอปากพนังมารวมตัวกันโชว์ฝีมือผัดหมี่สูตรเด็ดพร้อมการันตีความอร่อยด้วยรางวัลการประกวด สวัสดีค่ะทุกคน เทศกาลผัดหมี่เมืองนังกำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 7 ถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ที่บริเวณถนนสุนอนันต์ ฝั่งขาออก ตำบลปากพนัง ฝั่งตะวันตก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช งานนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น ชิมอาหารอร่อยและร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย กิจกรรม ชิมผัดหมี่เมืองนัง เดินเล่นในงานชิมผัดหมี่เมืองนังจากร้านต่างๆ อาหาร ผัดหมี่เมืองนัง เมนูเด็ดของงานเส้นหมี่ผัดกับซอสสูตรพิเศษใส่กุ้งปลาหมึกและผักต่างๆ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ณ บริเวณถนนสุนอนันต์ ฝั่งขาออก ตำบลปากพนัง ฝั่งตะวันตก อำเภอปากพนัง ห้ามพลาด ชิมผัดหมี่เมืองนังสูตรเด็ดจาก 22 ชุมชน แต่ละชุมชนมีสูตรลับรสชาติไม่เหมือนใคร ร่วมประกวดชิมผัดหมี่ลุ้นรับรางวัลมากมาย ชมการแสดงและร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมาย ช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองของฝากของที่ระลึก งานเทศกาลผัดหมี่เมืองนังเป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น ชิมอาหารอร่อยและร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ เพิ่มเติม เว็บไซต์เทศบาลเมืองปากพนัง ลิงก์ไปที่ www.pakphanangtown.go.th Facebook เทศบาลเมืองปากพนัง ลิงก์ไปที่ www.facebook.com ขอให้สนุกกับการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างพร้อมเลยอ๋อนี่คือเส้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ในกล่องนี้คือมีเส้นแล้วก็มีน้ำ มีวิธีผัดนะคะ ก็มีอย.ในส่วนของน้ำแล้วก็อย.ในส่วนของเส้นค่ะ
อ๋อครับครับหนึ่งกล่อง
ค่ะ อย.นี้จากม.ปัตตานีค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
ค่ะ มีฮาลาลด้วยสามารถเก็บไว้ได้
มีฮาลาล
ค่ะ
อ๋ออิสลามก็ทานได้
นึกอยากจะกิน ใช่ นึกอยากจะกินตอนไหนก็สามารถเอามาผัดได้ตอนนั้นเลยค่ะสำหรับคนที่
หนึ่งกล่องมันราคาเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งกล่องนะคะ ปกติทางร้านขายอยู่ 90 บาทแต่วันนี้เรามาออกบูธของเทศบาล
ครับ ครับครับ
ขายแค่ 80 บาทนะคะ
80 บาท
สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ผัดหมี่ปากพนัง by แม่ชะอ้อนนะคะ
อ่า
ค่ะ นี่นะคะ ผัดหมี่ปากพนัง by แม่ชะอ้อน
ครับครับครับ นี่ โอ้ครับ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 เดี๋ยวก็มาชิมครับ กำลังปอกมะม่วงกันอยู่ ร้านต่อไปชุมชนไผ่ชั่ว มีผัด โบราณร้านพี่แอน ของเมืองนัง แม่ค้ายิ้มหวานเลยยังไม่ใช่ทีนะเจ้านี้ของชนะเลิศแม่ลำไย นี่แม่ลำไยไหมครับ
ค่ะ
มันตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงแม่ลำ
ยึดโรงเพลง
อ้าว
ใครมีก่อน
อ๋อหยุดร้องเพลงใครมีก่อนเนี่ยอ้าวน่ากินจังหรอ ปี59ปี63ตลาดย้อนยุคนี่ เขาก็จะมีใบประกาศนียบัตรนะประกาศให้ด้วยอ๋อดาราพร ของพี่ครับ มีของเมืองไทยด้วย QR code นะ ดูสีสันดูสีสัน ครับครับ พอเจออยู่บ่อยเจอหลายงานแล้วประจำผมไปเจอกับประจำที่ร้านต่อมาเอาร้านสุดท้าย
ชิมก่อนได้นะคะ
มีผัดแม่พรนะแม่พร
ค่ะ ได้ที่สองปีที่แล้วค่ะ
รายที่2ปีที่แล้วครับการันตีได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆมาเที่ยวปากพนังแวะมานะครับของพี่พรพี่พรพี่พรจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า นี่การันตีที่2ครับ น้ำกล้องแม่ปอดจิบ
ค่ะ <laughs> ชิม
ปอดได้ง่ายนะ
ค่ะขายได้เรื่อยๆค่ะ
ได้อันนี้กล่อง80 นะ อ่า 80มีเครื่องเคียงมีผักให้เรียบร้อย
มีกุ้งมีผักด้วย
ไม่ร้อยอ่ะชิมตรงนี้ก่อนพอเราแปลงจากตรงนี้มาเป็นแบบนี้
อันนี้ไปจัดเองเลย
ใช่ครับอันนี้ทำเองเหมือนกัน
โอเค มีวิธีทำเรียบร้อย
มีครับเนี่ยด้านข้างมันจะเขียนวิธีให้
อ๋อครับครับครับโอเค
โอเค
เรียบร้อยอ๋อนี่บะหมี่เนี่ยนี่อ๋อ
จะได้ แป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็น
มีของจริงนะ
ชิมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองเปรียบเทียบดูก่อนได้ค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อ๋ออร่อยอร่อยเอาชิม
ชิมดูอร่อย
ค่ะ
ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ
อร่อยแล้วค่อยมาซื้อได้นะคะ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
ค่ะ
นี่แสดงว่า
อันนี้ของเทศบาลค่ะของกองสวัสดิการสังคมจ้า
อ๋อนี่ของเทศบาล นู่นของแม่ค้า
อันนี้เป็นของชุมชนเลยค่ะใช่ใช่
ชุมชน วันนี้ยกมาหมดทั้งปากพนัง
ยกมาหมดเลยค่ะ22ชุมชน
22ชุมชน
ใช่ค่ะอันนี้ของเราก็คือเราเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะมาส่งเสริมแล้วก็แปรรูปเป็นกึ่งสำเร็จรูป
อ๋อรสชาติแบบนี้ไปทำเองที่บ้านทันเนาะครับครับ
สามารถเอาไปทำทานเองแบบนี้รสชาตินี้เลยค่ะ เราทดลองกันมาแล้วค่ะเก็บได้ประมาณ1
โอเค
เดือน
1 เดือนนะ
ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
ได้ได้ได้โอเคครับ มีผัดปากพนังมีของฝากชุดละ100 บาท อ่า
หนึ่งกล่องนะคะจ้ะ ได้ค่ะมีตะเกียบให้จ้ะ
วันนี้ นี่ยังไม่ทันเดินซื้อแล้ว
อร่อยใช่ไหม
<laughs> นี่เจ้าแรกเอง <laughs> โอเคโอเค
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะแวะเวียนมาอีกได้นะคะ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวตายทุกเจ้าแหละ เอา เมื่อกี้ของเทศบาลทีนี้เป็นของชุมชนแล้วนะครับ ชุมชนวารีสวัสดิ์
ได้นะคะ
นะครับโอ้สีสันน่าทานนะฮะ
ได้ค่ะ อันนั้นกอง
สามกลองโรย
กองลอยค่ะ
เอากล่องเยอะนี่ 80
อันนี้กองละ 20 บาท
อ๋อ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 
ชิมดู
อ๋อ อันนี้มีผัดป้ารมเมืองนาง1 กิโล160 บาท กล่องเล็ก20มีเบอร์โทรศัพท์มาเรียบร้อยนะครับ น่าร่อยน่าร่อยขายดีไหมครับ
ค่ะ
เรื่อยๆนะ
ขายได้ค่ะ
อ๋อ ขายถึงกี่โมงขายถึงกี่โมง
กอง ตากองชิมไหมคะ สามถุงที่ถุงน้องก็อยู่กันเต็มกลางคืนนะกลางวันแล้วคนไม่มากลางคืนคนเต็มมันเลยค่ะ
สี่ทุ่ม อ๋อ ผมก็เย็นนะเดี๋ยวผมก็อยากขายก่อนเดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชิม
ได้ค่ะได้ได้เลย
เจ้าต่อไปชุมชนบ้านล่างของปากพนัง มีผัด
ชิมได้นะคะ
รวบรวมมาเลยอันนี้เจ้านี้ก็กล่องละ20 บาทเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันค่ะ
QR code ก็มีนี่น้องนนลูกมาช่วยละ ของแม่อัมพานี่คือแม่อัมพานะครับ เดี๋ยวก็มาชิมเดี๋ยวก็มาชิม
ค่ะขอบคุณ
เจ้าต่อมาแม่ผัด มีผัดแม่พัชรีชุมชนแม่พัชรี อยู่ที่อำเภอปากพนังฝั่งตะวันตกจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแม่พัชรี สีสันก็ใกล้เคียงกันหมดเลย นะครับมาให้ดูใกล้ๆ
มีผัดแม่พัชรีค่ะ
แม่พัชรีของแท้ของแท้
ของเทของเท
ของแท้ 1 กิโล160 บาทครึ่งกิโล80กล่องละ20 บาท อ้าวชุมชนต่อไปครับ ชุมชนบ้านหาด ชุมชนบ้านหาด
อย่าลืมนะไว้
ของใครเอ่ย ร้านอาหารมุสลิมครับมีผัดชุมชนบ้านหาด ก็จะมีเครื่องเคียง นะ มาดูตัวอย่าง บะหมี่บะหมี่
เนี่ยพักกันน่ากินเลยพวกนี้
น่ากินน่ากินฟรี
รสดิกๆคือเลยนะนู่นเดียวดอกบาลีก้อนอะโล
นั่นเลย
เอาแรงอะโลเลย
ราคาเหมือนกันหมดโลละ160ครึ่งโล80กล่องละ20
อีกาลาม
บาทนะ
ร้านนี้อร่อยนะคะ
ร้านนี้อร่อยนะครับของจริงครับของจริง มาดูบรรยากาศกว้างๆบ้างอ่ะ เขาก็จัดงานกัน ถึงวันไหนแล้วเมื่อกี้ดูป้ายแล้วจำไม่ได้ละ อ้าว รายต่อไป22ชุมชนครับ ใครแวะมาปากพนังอยากทานมีปากพนังมากันได้เลยนะเขา รวบรวม22เจ้าดัง22ชุมชน มาขายกันในงานนี้โดยเฉพาะเลยอ้าวได้รางวัลมาด้วยเจ้านี้ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง3สมัยไม่ธรรมดา ปี 2561 2565 และ 66 ร้านมี สาครปากพนังสุดโบราณ เขาบอกว่าร้อยนัดจะถ่ายกับนายกเทศมนตรีนะครับ นี่รางวัล โอ้ของจริงของจริง มีผัดปากพนังได้รับรางวัล สีสันสีสันนะน่าทานน่าทาน ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆเลย เครื่องเคียงเรียบร้อย ราคาเหมือนกันหมดครับทุกร้านเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็บอกว่าร้อยนัดสูตรโบราณ ชนะเลิศ อันดับหนึ่งนะครับ ร้านต่อไปครับ ชุมชนเสาธงทองนะ ราคาเหมือนกันแล้วแต่เราจะเลือกชิมนะก็อยู่หลายวันแล้วก็มาชิมนะทุกร้าน แล้วก็ถูกปากถูกคอกันยังไง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้มีแค่
ขอบคุณค่ะ สีสมบูรณ์ มีลายต่อมา
มีพัดไหมคะ
มีผัดไหมคะมาครับผมมาช่วยโฆษณาให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเหมือนกันหมดทุกร้านของป้าซับป้าซับ
เหมือนกันหมดค่ะ
นะป้าซับได้รับรางวัลเหมือนกันครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดผัดหมี่ในงานเทศกาลผัดหมี่ของดีเมืองปากพนัง เจ้านี้ได้เมื่อปี 2560 นะครับนี่ ประกาศนียบัตรชัดเจน
อันนี้ปีที่แล้วได้รอง
ของปีที่แล้วโอ้โหได้รองเลยครับ กล่องละ20 บาทเองนะฮะเพื่อนๆมาเที่ยวปากพนังก็แวะมาทานได้เลย มีผัดเมืองนางเมืองนางก็เดินมา หลายร้านแล้วเอา ที่แม่ค้าของเทศบาลให้ผมมาชิมดู นะฮะลองดู
ช้อปปิ้ง งานมีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อ เช่นของฝากของที่ระลึกเสื้อผ้าอาหาร ชมการแสดง งานมีการแสดงต่างๆ มากมาย
โอ้มีหมูย่างเมืองตรังด้วย ซอสพริก หมูย่างเมืองตรังกล่องละ100 บาทอ๋อข้อใต้นะข้อใต้หยาดนะ ไม่ต้องไปเมืองตรังฮะมาที่นี่ก็ได้ทานแล้วครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง SurTee360 กันเถอะ บอกต่อเพื่อนๆให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ คอมเมนต์บอกครีเอเตอร์ว่าชอบคอนเทนต์แบบไหน อยากให้ทำอะไรเพิ่ม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป ขอให้สนุกกับการรับชมคอนเทนต์
แถวนี้มาจาก นราธิวาสข้าวหลามบางนรา น่าทานนะครับ